คนเรารู้จักแต่วันเกิดนะคะ เราไม่รู้กำหนดวันตาย วันนี้เราอยู่เพื่ออะไร ลองถามหัวใจตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขายายจ๋าเพิ่งกลับมาจากการบำบัดเนาะ อืม วันนี้เขาก็เล่นต้นคอหัวหัวไหล่นะ <laughs> โอ้ยนะ อืม แล้วมานั่งคิดนะคะ หลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะ ไม่ว่าเรื่องของเพื่อนพี่หรือของตัวเอง คนเรานี่เอาจริงนะ อืม หลายๆคนเลือก คิดว่าตัวเองเลือกถูกในชีวิตนะ เลือกว่าเจอคนดี ซ้ำแล้วเขาเรียกว่าคำว่าเสมอไปมันไม่มีนะคะ คำว่าถาวรมันก็หายากนะ ถ้าบุญวาสนาเราไม่ได้จริงๆเนาะ ขอโทษขออภัยนะคะ เสียงก็ยังห้อยๆอยู่ ก็เหมือนที่พี่ เอฟ ซี นะคะ ที่เป็นประสบการณ์ ไว้ใจเชื่อใจได้ให้ใจเต็มร้อยทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายเลิกกันได้หนี้เต็มร้อย อันนี้ก็เจ็บปวดนะคะ เหตุผลมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ย อันนี้แหละคือสิ่งหนึ่งที่อยากบอกทุกๆคนว่า การไว้ใจเชื่อใจแล้วฝากความหวังชีวิตเราไว้กับคนคนนึงเนี่ย มันก็ยากที่จะ โอ้ ขอดึงหลังก่อน มันก็ยากที่จะป้องกันตัวเองนะคะ อืม เพราะความเชื่อใจเราก็จะเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาบอกเขากล่าวยิ่งภาษาต่างแดนเนาะ ภาษาเมืองนอกนะคะ ผัวก็เป็นที่พึ่งเกี่ยวกับกระดาษทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เรื่องกระดาษเรื่องอะไรอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าเรามีความรู้เราก็จะไม่เสียเปรียบในตรงนี้เนาะ มันจะได้คอยระมัดระวัง อันนี้ก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องราวเนาะ พี่ๆที่มาเล่าสู่กันฟังแล้วฝากให้ส่งต่อ ควรระมัดระวังนะคะ ควรเก็บกำเนาะ ควรมองในมุมที่ป้องกันตัวเองไว้บ้าง เพราะเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น หลายๆคนมองว่าโอ้ยบุญมีบุญดีวาสนามีนะคะ ผัวเลี้ยงเนาะสามปีแรก ห้าปีแรกอย่าเพิ่งฝันหวานนะคะ อันนั้นเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเนาะ หลายๆท่านหลายๆคนที่เกิดขึ้นนะ น้อยน้อยนะ ถามว่าโชคดีไหม เขาก็มีคนที่โชคดีจริงๆที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แต่เนาะยายจ๋าหยิบยกแค่ร้อยละสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่โชคดีทุกเรื่องราวจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วเราก็ยังได้ทุกอย่าง โดยที่สามีเรียบเรียงให้นะคะ แต่ทีเนี้ยใน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนต้องมาสู้ฝ่าฟันนะคะ ทำงานส่งเงินครอบครัวด้วยตัวเอง อันนี้ก็ยังภูมิใจนะ ถ้าไม่มีปัญหาในครอบครัวกับสามีตัวเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจละ สองนะคะ อ่าทำงานและ ยังได้ช่วยสามีที่นี่ด้วยความเต็มใจที่เราอยากให้ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะเพราะมีความรู้สึกเราเป็นคนเห็นอกเห็นใจโดยที่ไม่ได้โดนฝรั่งกดดัน หรือบังคับ ว่าทำไมอะไรชีวิตฉันนะคะอ่ามาเก็บผลประโยชน์ กับเมียจนเคยตัวนะคะนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งก็ยังนับว่าโชคดีสามนะคะ การที่ เราได้มีงานทำได้มีสังคม อ่าหลายๆคนอาจจะมองว่าหุ้ยทำงานเป็นแม่บ้านหรือทำงานอะไรก็ช่างเมืองนอกมีผัวฝรั่งทั้งทีแย่จังต้องทำงานนะคะอันนี้คิดผิดเนาะยายจ๋าก็ยังมองว่าโชคดี เพราะนั่นคือ หลักค้ำประกันของชีวิตเราและก็จะเป็นความภูมิใจของเราและยังจะเป็นข้อเกรงใจของฝรั่งนะคะสามข้อนี้เนาะถ้ามีในตัวเรานะคะเอออายุยังน้อยอืมอายุยังน้อยหรือยังมีโอกาสได้ทำเนี่ยเรื่องการทำงานนี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆกับตัวเอง เป็นหลักค้ำประกันที่ถาวรที่ยืนด้วยขาตัวเองที่เงินที่เราหามาด้วยด้วยตัวเองนะคะให้ครอบครัวเราก็สบายใจไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรอขอ ถามว่า อืม คำว่าได้ผัวรวยผัวให้อืมผัวตามใจทุกอย่างใครๆก็อยากได้อันนั้นเราไม่ได้อยู่ใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความโชคดีมันมีน้อยมากนะคะน้อยมากเนาะ เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมาวัดตัวเองก่อน วัดตัวเองว่าสิ่งที่เราขอมาเนี่ยสามปีแรกโหซูเปอร์เลยฉันอยู่ใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะอืมต้องวัดเวลาด้วยเออต้องให้เวลาด้วยนะคะให้เวลากับตัวเองอืมแล้วก็เขานะคะว่าชีวิตจริงความเป็นจริงการอยู่ด้วยกันจริงๆมันออกมายังไงเนาะคนไทยเราเนี่ยหนึ่งในความรู้สึกของทุกๆคนยายจ๋ามองเลยว่าความเกรงใจสามีเนี่ยมีละยิ่งผัวดีเรายิ่งเกรงใจนะคะพี่ๆที่เขาโชคดีไม่ต้องทำงานเป็นแม่บ้านจริงๆถามและได้คุยกันเนี่ยถามว่ามีความอึดอัดไหมพี่เขาก็มีความอึดอัดนะคะสามีไม่ได้ว่าแต่เราเป็นแม่บ้านเนาะแม่บ้านที่มีลูกต้องดูแลลูกดูแลค่าอาหารค่าใช้จ่ายเงินผัวทำคนเดียวนะคะเนาะ ไม่ใช่ว่าเขาจะสุรุ่ยสุร่ายเหมือนกันนะเพราะเขาไม่ได้แยกว่าเออส่วนนี้เป็นส่วนของเธอคนเดียวนะ ใช่ไหมเขาก็จะตี อ่าเหมือนตียิ่งคนดูแลค่าอาหารการกินหรือของในบ้านทุกอย่างเนี่ยผัวยกเงินมาวางให้เลยเป็นก้อนเจ็ดร้อยหรือว่าพันหนึ่ง อืมคุณต้องพอ ใช่ไหมอันเนี้ยในการบริหารของเขาเนี่ยเขาก็ต้องบริหารให้ผัวได้เห็น อ่าได้เชื่อใจ นะคะ ว่า ทำได้ขนาดไหนเนาะถ้าเราจะมาสุรุ่ยสุร่ายขอเกินเราก็มองเห็นว่าเงินเดือนผัวเพียงคนเดียวอ่ามันจะไหวไหมนะคะอันนี้คือมุมที่ยายจ๋าคุยกับพี่ที่เป็นแม่บ้านถามว่าการส่งบ้านส่งช่องได้ไหมแต่ไม่ใช่ทุกเดือนก็จะเป็นการเก็บเล็กผสมน้อยจากเงินที่ตัวเองซื้ออาหารซื้อกับข้าวแล้วเหลือบ้างอะไรบ้างนะถามว่าจะขอส่งทุกเดือนได้ไหม ก็เกรงใจ เห็นไหมมันก็จะมีความเกรงใจในตรงนั้นถ้ามองว่าสามีไม่ได้รวยจริงหรือมีพร้อมจริงๆเนาะ ในมุมแม่บ้านนะคะแล้วถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทให้ตัวเองไหมอันนี้อีกจุดหนึ่งนะคะในหัวอกที่เขาเปิดใจออกมาว่าลูกคือหัวใจสำคัญเพราะลูกเนี่ยอยากได้อะไรเด็กสมัยนี้ใช่ไหมยี่ห้อของแพงเด็กกำลังเป็นวัยรุ่น ก็จะลงไปที่ลูกแม่ save ได้เป็น save เพื่อที่จะช่วยสามี นะคะนั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้น อืม ก็มีบ้างเป็นบางเวลาก็คือช่วงอืมถามว่าสามีห่วงไหม เขาก็ไม่ได้ห่วงแต่เราทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกสามีก็มองว่าขอบคุณเนาะในสิ่งที่แม่บ้านทำนะคะอืมถามว่ามีเงินส่วนตัวเก็บไหมไม่มี เพราะว่ามันต้องใช้ต้องจ่ายก็คืออยู่ แบบไม่ต้องลำบากเป็นแม่บ้านที่ดูแลครอบครัวดูแลลูกเต้าดูแลอาหารสามีไม่ต้องออกไปนอกทำงานนะคะแต่คำว่างานแม่บ้านเนี่ยยายจ๋าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเอาจริงตัวเองเนี่ยชอบงานนอกบ้านมากกว่าเพราะอะไรรู้ไหม งานนอกบ้านได้ตังค์เออ <laughs> แล้วงานในบ้านเป็นงานที่จุกจิกนะอย่าบอกนะพูดตรงๆเห็นใจเลยอย่าบอกนะว่าใครหลายคนบอกว่าโอ้งานไม่ได้ทำเลี้ยงแต่ลูกทำงานแต่ในบ้าน นะเออไม่เห็นต้องลำบากเลยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ลำบากนะแต่ว่ามันเป็นงานที่จุกจิกจุกจิกนะฮะที่ไม่จบนะไม่สิ้นเนาะทั้งวี่ทั้งวันจนหัวฟูกว่าคนที่ไปทำงานข้างนอกอีกเพราะคนไปทำงานข้างนอกตื่นมาแต่งตัวสวยอ่าพอออกสังคมใช่ไหม <laughs> เออไปทำงานเจอผู้เจอคนปากก็ต้องแดงคิ้วก็ต้องมีกลับบ้านถึงแม้จะเหนื่อยอืม ก็พักผ่อนนอนนะเนาะอันนั้นคือสิ่งหนึ่ง มันก็มีความลำบากแตกต่างกันแต่ความสบายใจในการใช้เงิน ยายจ๋าเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์คนทำงานลำบากเนี่ย จะเป็นอิสระกว่า นะคะ จะเป็นอิสระกว่ามันอยู่ที่เขาจะโชว์หรือไม่โชว์ถ้าเปิดใจคุยกันจริงๆผัวดีเรายิ่งเกรงใจนะคะยิ่งมีลูกหลายคนยิ่งเรารู้ความรับผิดชอบของเขามีมากเท่าไหร่รายเข้าของเขามีมากเท่าไหร่รายรับอืมรายจ่ายออกอืมสำหรับลูกเมียเนี่ยอีกมากเท่าไหร่ถ้าไม่เซฟก็มีโอกาสไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหน นะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ อยากให้ทุกคนรู้เนาะ อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตมันก็อยู่ที่เลือก ถ้าเราอยู่กับสามีโชคดีจนเราวันสุดท้าย มันก็เป็นบุญวาสนานะคะอืมไม่ต้องมาเจ็บปวดยายจ๋ามองว่า ตายจากกัน ยังไม่เจ็บเท่ากับ เลิกลาด้วยความเจ็บปวดทะเลาะเบาะแว้งแย่งลูกแย่งเต้าเกี่ยวกับปัญหานะเออมันจะยังเหลือความรักในหัวใจ มันยังเหลือความรักและนึกถึงสิ่งดีๆแต่คนที่ผัวทำร้ายด้วยการมีชู้หรือการทำร้ายด้วยนิสัยหลายๆอย่างแล้วอยู่ไม่ได้กดดันเนี่ยมันเจ็บปวดเนาะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหัวใจของเราอ่ะที่ก้าวมาเมืองเมืองนอกเนี่ยก็คือฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้คิดว่าเลือกดีแล้วนะคะคิดว่าเลือกดีแล้วเนาะอืมมันก็เลยรู้สึกแบบนั้น อ่าสำหรับ ความคิดของยายจ๋านะคะเหมือนกับคุยกับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเนี่ยมีหนุ่มตั้งสามคนโหยฉันเลือกคนนี้เลือกไปเลือกมาเจอเผือกตาแดงนะคะ สุดท้ายชีวิตก็อยู่กันไม่รอดมันก็จะมีเรื่องเล่ามากมายเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตของเราในเมื่อก้าวมาแล้วเนาะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร มันก็ต้องก้าวข้ามไปให้ได้เพราะทุกคนมีลูกมีหัวใจมีพ่อแม่มีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ คำว่าไปตายดับหน้าสมัยก่อนเขาใช้กันตัวยายจ๋าก็ใช้นะ เออคำว่าไปตายดับหน้าแต่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการเราถึงมา แต่พอมาเห็นแล้วเราก็มีสิ่งที่ต้องการ ถึงอยากอยู่นะคะอันนั้นคือสิ่งหนึ่งเนาะเป้าหมายเนี่ยมันแตกต่างนะเพราะฉะนั้นเราต้องย้อนนึกถึงตัวเองเลยทุกเรื่องราว ว่าวันนี้ถ้าเราได้ตัดสินใจแล้วถึงแม้จะเจ็บปวดคนอื่นเขายังผ่านพ้นได้เราก็ต้องผ่านพ้นได้เช่นกัน เนาะ เพราะว่าเรื่องราวตอนนี้มันเป็นเหมือนโซเชียลที่โชว์ทุกมุมทุกแง่ นะเออไม่ใช่แต่โชว์ความหรู อ่าความรวยนะเชื่อว่าผัวฝรั่งไม่ต้องทำงานสบายนะเพราะเขาไม่พูดไงอืมเอาหน้าให้กับฝรั่งไปหมดตัวเองก็งกงกไงเพราะเขาไม่พูดแต่ปัจจุบันไม่ใช่เฮ้ยพอได้พูดแล้วโล่งใจใช่ไหมได้ระบายออกมาถึงได้รู้ว่าเอ้าไม่ใช่กูคนเดียวที่ทุกข์ คำนี้นะคะเออเออพอดูอีกทีเอ้า ไม่ฉันว่าฉันทุกข์แล้วเหรอ อีคนนี้เขายังผ่านไปได้หนักกว่าเราอีก มันเป็นประเด็นที่ทำให้ อ่าหลายๆคนมีพลังสู้นะคะหลายๆคนหาแนวทางออกเพราะสุดท้ายนะชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเจอปัญหาจนสุดของที่สุดแล้วเนี่ยยังไงก็ดิ้นรนนะคะเพราะอะไรรู้ไหม อ่าเพราะภาระหน้าที่คือหนึ่งลูกสองครอบครัวนะคะหัวใจตัวเองเนาะแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราคนเดียว อันเนี้ยหญิงแกร่งก็คือหญิงไทยนะคะหญิงที่ฝรั่งอชอบ ก็ตรงที่ดูแลนะคะตรงที่ใจดีบางทีอาจจะมองว่าตรงที่เราโง่ด้วยหรือเปล่านะคะอันนี้อีกข้อหนึ่งนะเผลอไม่ได้เลยนะ <laughs> เนาะยายยายจ๋าก็ขอบคุณจริงๆนะคะยายจ๋านี่ก็ยังหยั่งสามีอยู่เรื่อยๆนะอืมอ่าเงินเงินฉันคือเงินฉันนะคะเงินสามีถ้าขอได้เมื่อไหร่เข้ามือตัวเองนั้นแล้วค่อยนับว่าเป็นเงินตัวเองนะคะพี่น้องขาแต่ปัจจุบันเราอยู่กันมานานเราก็มองว่าเขารับผิดชอบกินยาก็หนักแล้วเนาะอืมเออเขาไม่มายุ่งเงินของเรานี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วมันก็เลย เอ่อนับได้เลยว่าเราโชคดีกว่าหลายๆคนนะคะ จงหาจุดนี้ให้กับตัวเองให้ได้เนาะ ถึงแม้จะเจ็บปวดหรือก้าวข้ามมาแล้วก็ตามนะคะพอมาเปิดโลกกว้างในโลกโซเชียลเราเห็นได้ชัดว่าคนที่เจ็บปวดหรือโดนหนักกว่าเรามีอีกมากมายวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่จงรักษาสุขภาพกายใจนะคะและตัวเองให้ดี โอกาสความโชคดีหรือคนดีมันต้องมีให้เราแน่นอนนะคะพี่น้องคะแต่ถ้าวันนี้ไม่เจอใครหนึ่งสิ่งสำคัญเราต้องเจอตัวเอง ตัวเองนะคะคือหลักของตัวเอง และจงภูมิใจในตัวเองให้มากถ้าวันนี้คุณยืนหยัดได้ด้วยตัวเองคุณคือคนเก่ง คุณเคลียร์ปัญหาเคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วยังดูแลครอบครัวของตัวเองได้ อืม คุณคือคนหนึ่งคือคนเก่งหญิงแกร่งนะหญิงเก่งที่อยู่ในต่างแดน จงภูมิใจตรงนี้นะคะไม่ว่าใครจะติจะว่าจะอะไรก็ตาม มันไม่ได้สำคัญ ในหัวใจเลยนะมันสำคัญอยู่ที่ใจเรา คิดกับตัวเรายังไงในตอนนี้ณตอนนี้นะคะเนาะไปแล้วค่ะพี่น้องขาคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะกลับมาจากนวดก็มานั่งพูดคุยกันตรงนี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ อากาศลมจ้อยๆนะอากาศดีนะคะแต่ว่าคอยายจ๋าต้องปิดก่อนไอ แฮกแฮกนี่อยู่ข้างล่างใกล้หน้าบ้านนี่เอง เสียงเครื่องบินโอ้ย อยากกลับบ้านเฮาแต่บ่ฮู้ว่าสิเมียจังใด เสียงแฮบๆนึกอยากร้องเพลงอยากหมอลำทำเพลงนะคะอยากมีแฮงอยากเต้นโอ้ยยังตั้งหัวตั้งคอไม่ไหว สู้กันต่อไปนะคะพี่น้องขา